ประเทศไทยซื่อสัตย์กันนะครับ ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะปลั๊กวันนี้เรามาเปิดรายการริมน้ำกันแบบชิลๆเลย
ครับ
แล้วข้างหลังรู้ไหมคะว่าคือสะพานอะไร
รู้สิครับนี่คือสะพานกาญจนาภิเษกเป็นสะพานที่ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาวันนี้เราสองคนจะไปพบกับน้องๆที่โรงเรียนวัดคูนอกสาอาดดิษฐเจริญวิทยาคารจังหวัดสมุทรปราการครับ
และผู้สนับสนุนใจดีของเรามาโดยตลอดค่ะ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ซื่อสัตย์จากบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชน บริษัทที่ส่งเสริมการทำความดีเพื่อสร้างวัฒนธรรมที่ดีให้กับสังคมไทยค่ะ
แล้วอ๋อมรู้ไหมครับว่าโรงเรียนอยู่ตรงไหนอ๋อม
อยู่ข้างๆวัดนี่แหละค่ะ
อ๋ออยู่ตรงนี้เองเหรอครับ
ใช่แล้วค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปคุยกับน้องๆกันดีกว่าครับ
ไปกันค่ะ
ไปครับ
สำหรับอัตลักษณ์ของโรงเรียนวัดคูนอกของเราก็คือยิ้มง่ายไหว้สวยครับโรงเรียนวัดคูนอกของเรามีการปลูกฝังเรื่องคุณธรรมและจิตอาสานะครับโดยเราจัดผ่านทางการเรียนการสอนกิจกรรมวิถีพุทธการร่วมทำจิตอาสาของโรงเรียนที่วัดและก็หน่วยงานอื่นๆน้องสไปซ์เป็นเด็กดีมีน้ำใจแล้วก็เป็นเด็กที่เรียนหนังสือดีด้วยช่วยเหลืองานของครูได้ดีมีความประพฤติเรียบร้อยแล้วก็เขามีทักษะฟุตบอลซึ่งในอนาคตน่าจะได้ไปสู่ทีมชาติได้ครับ
ช่วงเด็กดีเพื่อชาติ ปักเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้ไปเล่นฟุตซอลกับน้องมา
โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นตัวจี๊ดเยาวชนเลยครับสับซ้ายสับขวาเอาซะผมงงเลยเก่งมากแหมคนนี้
เหรอ เอ ออะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับน้องยอดมนุษย์ตัวจิ๋ว Little Hero ของเราแล้วค่ะ ให้น้องแนะนำตัวให้คุณผู้ชมรู้จักก่อนเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายดนุเดชอ้นบำรุง อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า อายุ สิบเอ็ด ปี ชื่อเล่นผมชื่อสไปซ์ครับ
เมื่อกี้เล่นฟุตซอลกับพี่ปักสนุกไหม
สนุกครับ
เล่นกองหน้าด้วยนะ
ค่ะ
และได้ข่าวว่าน้องสไปซ์เป็นตัวแทนของโรงเรียนไปแข่งขันด้วยเป็นยังไงบ้างครับเล่าให้ฟังฟังหน่อย
ได้ครับ ผมเป็นตัวแทนไปแข่งขันฟุตซอลรุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปีไปแข่งขันรายการต่างๆเช่น
อืม ครับ
รางวัลแชมป์โอเพ่นเฮาส์โรงเรียนป้อมนคราชสวายานนท์ และยังเป็นแชมป์โอเพ่นเฮาส์โรงเรียนวัดสังเวชอีกด้วยครับ
โอ้โหเป็นระดับระดับแชมป์เลยนะครับ
อืม ใช่ค่ะ นอกจากได้แชมป์แล้วเนี่ยคิดว่าฟุตบอลให้อะไรกับเราอีกบ้าง
อืม
ได้ออกกำลังกาย ได้ฝึกทักษะต่างๆครับ
พี่อ๋อมรู้ไหมครับว่าน้องสไปซ์นอกจากจะเล่นกีฬาเก่งแล้ว
อืม
ยังเรียนได้เกรดสี่ด้วย
โห
น้องสไปซ์ครับบอกพี่ปั๊กกับพี่อ๋อมหน่อยได้ไหมครับว่ามีเคล็ดลับอะไรในการแบ่งเวลาเรียนแล้วก็กีฬาครับ
ตอนเรียนผมตั้งใจเรียนครับ ตอนเลิกเรียนผมก็ไปซ้อมบอลอย่างมีวินัยครับ
อืม
นี่ ตอนเรียนผมตั้งใจเรียน ตอนเล่นผมก็ตั้งใจเล่นครับ <chuckles>
ตั้งใจเล่นเหมือนกัน นี่
อ่ะ แล้วน้องสไปซ์ชอบเรียนวิชาอะไรมากที่สุดคะ
พละศึกษาครับ
เพราะอะไรคะ
ได้ออกกำลังกาย ได้ฝึกความมีวินัย ได้ฝึกการเล่นเป็นทีมอีกด้วยครับ
น้องสไปซ์มีความสามารถเยอะแยะมากมายเลยนะครับและยังนำความสามารถนี้ไปร่วมกิจกรรมให้กับชุมชนด้วยน้องสไปซ์เล่าให้พี่ปักฟังหน่อยครับว่าไปทำยังไงมาบ้าง
ผมได้เป็นตัวแทนนักฟุตซอลร่วมแข่งขันฟุตซอลการกุศลเนื่องในวันพ่อแห่งชาติร่วมกับชุมชนวัดคุนอกอีกด้วยครับ
แล้วน้องสไปซ์นะคะ ก็ยังเป็นเด็กดีมีจิตอาสาอีกด้วยค่ะ น้องสไปซ์เป็นเด็กดีมีจิตอาสายังไงบ้าง
ช่วยทำความสะอาดโรงเรียน ช่วยทำความสะอาดบริเวณวัด ช่วยดูแลน้องๆ ช่วยสอนการบ้านเพื่อน แล้วก็รายงานครูเมื่อมีเหตุการณ์สำคัญครับ
อ่า
อ๋อเป็นหัวหน้าห้องด้วย
ค่ะ
เก่งขนาดนี้ครับโตขึ้นอยากจะเป็นอะไรครับ
นักฟุตบอลมืออาชีพครับ ไอดอลในใจผมก็คือพี่เจชนาธิปครับ
นะ
อื
ได้เป็นแน่
ม
พี่เจชนาธิปเขาใช้ความสามารถของเขา
ๆใช่
ไปต่อยอดและเลี้ยงดูครอบครัวได้อีกด้วยครับ
ใช่
โห เก่งมากปรบมือเราก็อยากเลี้ยงครอบครัวเนอะ
ใช่ด้วยความที่ว่าพี่เจพี่เจชนาธิปเป็นคนตัวเล็กนะครับเป็นคนไทยที่ตัวเล็กนะถ้าไปเทียบกับฟุตบอลแล้วจริงๆอ่ะจะอยู่ในไซส์ที่เล็กมากๆแต่ความสามารถคือโดดเด่นสุดๆสุดยอดนี่เป็นให้ได้นะ
ค่ะ เออ อื ม ใช่ค่ะ เราเชื่อว่าน้องสไปซ์ทำได้อย่างแน่นอน มาถามเรื่องความซื่อสัตย์กันบ้างนะคะ น้องสไปซ์รู้จักคำว่าความซื่อสัตย์ไหมคะ
รู้จักครับ
และในความคิดของน้องสไปร์คนที่ซื่อสัตย์ต้องเป็นแบบไหนคะ
มีความจริงใจไม่หลอกลวงไม่โกหกครับ
และถ้าเราเป็นคนดีและมีความซื่อสัตย์จะดีกับตัวเรายังไงบ้าง
เป็นที่รักของคนรอบข้างครับ
ถ้าประเทศชาติของเรามีแต่คนดีและมีความซื่อสัตย์น้องสไปร์คิดว่าประเทศชาติของเราจะเป็นยังไงคะ
ประเทศจะเจริญครับ ไม่มีการคอร์รัปชัน คนไทยจะอยู่อย่างยั่งยืนครับ
นี่ดีมากๆเลยนะครับน้องสไปซ์ครับสุดท้ายนี้แหละพี่ปักอยากจะให้น้องสไปซ์ฝากอะไรถึงคนที่ไม่ดีและไม่มีความซื่อสัตย์บ้างครับเออมองกล้องเลย
เลิกโกหกเถอะครับ มาพูดความจริงกันเถอะ
สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณน้องสไปซ์ยอดมนุษย์ตัวจิ๋วของเราด้วยนะครับที่มาถ่ายทอดเรื่องราวดีๆและมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กไทยทุกคนครับ
ทางรายการขอมอบผ้าคลุมยอดมนุษย์ตัวจิ๋วและประกาศนียบัตรให้กับน้องสไปซ์ไปเลยค่ะ ขอเชิญชวนโรงเรียนที่เข้าร่วมรายการสหพัฒน์ให้น้องปี เก้า ทั้ง ยี่สิบหก โรงเรียน ร่วมสนุกประกวดร้องเพลงและแสดงความคิดสร้างสรรค์ผ่านบทเพลงความซื่อสัตย์เพื่อชิงรางวัล โรงเรียนไหนทำการแสดงโชว์ได้ยอดเยี่ยมและได้คะแนนจากคณะกรรมการมากที่สุด ห้า โรงเรียนจะได้รับรางวัลจากทางโครงการซื่อสัตย์เพื่อชาติ ติดตามลุ้นโรงเรียนที่จะได้รับรางวัลกันในเพจ Facebook ซื่อสัตย์เพื่อชาติหลังออกอากาศทั้ง ยี่สิบหก โรงเรียนนะคะ
ความซื่อสัตย์ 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 ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี หากว่าใครไม่มี ชาตินี้เอาดีไม่ได้ มีความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่รอดคงไป คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมการงาน ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี หากว่าใครไม่มี ชาตินี้เอาดีไม่ได้ มีความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่รอดพ้นไป คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมการงาน คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมงานเอ่ย ประเทศไทย ซื่อสัตย์กันนะคะ
อย่าปล่อยชีวิตให้หมดไปอย่างไร้ค่า คนเราถ้าเข้าใจการจากไปอย่างไม่ย้อนกลับของเวลา ย่อมใช้ชีวิตในแต่ละช่วงอย่างมีค่า
ช่วงเด็กดีรักชุมชน
พวกเราเป็นเด็กดีไปทำจิตอาสากันครับ
และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่วัดครุนอกค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่กับคุณครูผู้นำกิจกรรมของเรากันแล้วนะคะ คุณครูกุ้งนางค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณครู
คุณครูคะกิจกรรมของเราในวันนี้คืออะไรคะ
วันนี้จะมาพานักเรียนไปทำจิตอาสาที่วัดครูนอกค่ะ น้องๆจะได้รับประโยชน์อย่างมากเลยค่ะ เพราะว่าโรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนวิถีพุทธค่ะ เพราะฉะนั้นคุณครูทุกคนนะคะ จึงปลูกฝังจิตสำนึกที่ดีให้กับนักเรียนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของจิตอาสา ความเสียสละในการช่วยเหลือชุมชน สังคมส่วนรวมค่ะ
อ่ะน้องๆพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกวาดลานวัดกันเลยครับ
มาถามน้องๆกันค่ะว่ามาทำกิจกรรมในวันนี้ได้อะไรค่ะ เริ่มจากน้องวีระก่อนเลย
ผมรู้สึกดีมากครับ แล้วก็ได้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมด้วยครับ
ชอบมากเลยครับ เพราะผมได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคมครับ
สุดยอดมากๆเลยค่ะ เยี่ยม จิตอาสาเริ่มปลูกฝังกันได้ตั้งแต่เด็กๆ ทำให้เด็กๆเติบโตเป็นคนดีของสังคมได้ เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆ ที่จะช่วยปลูกฝังจิตสำนึกในการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม ต้องขอขอบคุณคุณครูและน้องๆที่ลงมือทำด้วยความสุขและความตั้งใจ ทางรายการขอมอบผลิตภัณฑ์ซื่อสัตย์ให้กับเด็กดี โรงเรียนวัดครุนอก สาอาจดิษฐเจริญวิทยาคาร จังหวัดสมุทรปราการ เพื่อเป็นรางวัลแห่งความดีและความซื่อสัตย์ไปเลยค่ะ ช่วงฐานการเรียนรู้ธนาคารขยะออมทรัพย์ รู้วิธีจัดการขยะเท่ากับช่วยโลก มาชวนน้องๆเรียนรู้เรื่องขยะเพื่อให้โลกนี้น่าอยู่ยิ่งขึ้น ในช่วงฐานการเรียนรู้ธนาคารขยะออมทรัพย์ ไปชมบรรยากาศการเรียนรู้ของน้องๆกันเลยค่ะ
การแยกขยะเป็น สี่ ประเภทนะครับ ขยะทั้ง สี่ ประเภทเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากถังสีน้ำเงิน ทิ้งอะไรครับ อ่าเยี่ยมมาก ถังสีแดง อ่าแล้วก็ถังสีเขียว และสุดท้ายถังสีเหลือง สุดยอดไปเลยนะครับ ขยะประเภทหนึ่งที่สามารถนำไปทำ กิจกรรมต่อได้ก็คือถังขยะรีไซเคิลนั่นเองนะครับ เพราะว่าเรามีสิ่งที่เรียกว่าธนาคารขยะออมทรัพย์ก็คล้ายๆธนาคารเลยเนาะเราสามารถเอาขยะมาฝากแล้วธนาคารก็จะให้เราเป็นเงินหรือว่าเป็นแต้มเนาะให้เราเอาไปจับจ่ายใช้สอยได้นั่นคือประโยชน์ข้อที่หนึ่งนะครับข้อที่สองคือธนาคารเนี่ยเขาก็จะช่วยคัดแยกขยะต่างๆเนาะเพื่อที่เขาจะได้เอาไปขายต่ออ่าแล้วก็จะได้เป็นเงินทุนมาหมุนเวียนนะครับก็จะทำให้ขยะเนี่ยถูกจัดการอย่างถูกต้องนะครับและสุดท้ายก็คือธนาคารเนาะจะได้ข้อมูลนะครับว่ามีขยะอะไรเกิดขึ้นเท่าไหร่บ้างเนาะในแต่ละเดือนแต่ละปีนะครับทำให้เราสามารถไปแก้ไขปัญหาของขยะได้ถูกต้องนะครับทั้งหมดนี้ มันจะขึ้นอยู่กับพื้นฐานการจัดการขยะที่เรียกว่าหลักการ สาม อาร์ Reduce Reuse Recycle Reduce คืออะไรนะครับ ก็คือการที่เราจะลดปริมาณขยะ ลดให้เกิดขยะน้อยลงนะครับ Reuse ก็คือ การเอาของเนี่ยมาใช้ซ้ำเพื่อทำให้มันเป็นขยะช้าลงนะครับ แล้วก็ Recycle ก็คือการเอาขยะเนี่ยไปแปลงนะครับ ไปผลิตเป็นของชิ้นใหม่ๆขึ้นมา ทีนี้เราลองมาดูกันเนาะว่าถ้าเป็นของที่เราคุ้นเคย อย่างเช่นกล่องนมโรงเรียน ปกติเราทานกันไหมครับ
ทานค่ะ
อ่า ทานเสร็จแล้วเราเอาไปทำอะไร
เอาไปทิ้งค่ะ
เอาไปทิ้งเนาะ จริงๆแล้วกล่องนมนะครับ ยังสามารถเอาไปทำประโยชน์ได้ก่อนที่จะทิ้ง อย่างเช่น การเอาไปรียูสนะครับ หรือว่าประดิษฐ์เนี่ยให้มันกลายไปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ อย่างเช่นหมวกเนาะ นอกจากรียูสนะครับ เป็นการรีไซเคิล กล่องนมเนี่ยสามารถถูกรีไซเคิลให้กลายไปเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความแข็งแรง อย่างเช่น กระเบื้องหลังคานะครับ หรือว่าเก้าอี้ เพราะว่าในกล่องนมเนี่ยประกอบไปด้วยพลาสติก อลูมิเนียมฟอยล์ แล้วก็กระดาษ ถ้าเอากระดาษออกให้เหลือแค่พลาสติกกับอลูมิเนียมเนี่ย มันเป็นของที่มีความแข็งแรงทนทานนะครับ แล้วก็กันความร้อนได้ด้วย แล้วถ้าเป็นขวดน้ำล่ะ พวกเราไปทำอะไร เอาไปทิ้ง ทิ้งถังสีอะไรครับ เออ สีเหลืองถูกต้องนะครับ อ่ะ มันก็คือการเอาไปรีไซเคิลเนาะ แต่นอกจากรีไซเคิลแล้วจะกลับมาเป็นขวดน้ำ มันยังกลายไปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ อย่างเช่น เสื้อผ้า รองเท้า เป็นหมวก เป็นเส้นใยต่างๆ อ่า แล้วก็อาจจะกลายไปเป็นกระเป๋าก็ได้ พวกพลาสติกเนี่ยสามารถรีไซเคิลได้หลากหลายรูปแบบเนาะ ขึ้นอยู่กับว่าเขาเป็นพลาสติกประเภทไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเล่นเกมสักเกมหนึ่งกันดีกว่านะครับ ใน สาม อาร์ เนี่ยเราจะรู้ไหมว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยเป็นกระบวนการไหนใน สาม อาร์ นะครับ รูปแรกล้อรถยนต์ เอามาทำเป็นกระถางต้นไม้ คิดว่าเป็นตัวไหนใน สาม อาร์ ครับ ขอดูมือ ขอดูมือสูงๆ ขอดูมือสูงๆ เฉลยนะครับ ข้อนี้ เป็นการรี reuse ถูกต้องครับ ปรบมือตัวเองหน่อย อ่า โอเค เพราะว่าเขาแค่เอายางรถยนต์เนาะมาตกแต่งแล้วก็เอามาใส่ต้นไม้นะครับ กลายเป็นกระถาง ต่อไปตัวนี้ล่ะ มันคือกระดาษทิชชู่เปียกทำมาจากพลาสติกนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นคิดว่า สิ่งนี้เราจะใช้ สาม อาร์ ตัวไหนเข้ามาจัดการได้ ขอดูมือ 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 โอ้ คำตอบก็คือการรี reduce นะครับ หรือการลดนั่นเอง เพราะว่าพลาสติกย่อยสลายไม่ได้เนาะ เราก็ต้องลดการใช้มันลงนะครับ ปรบมือตัวเองหน่อย โอเค ต้องถามน้องๆก่อนว่าปกติแล้วนะครับ พวกเราเนี่ย มีกระดาษลังที่บ้านกันไหม
มีค่ะ
อ่า มีเป็นกล่องไหม
เป็น
เป็นกล่องเลยเนาะนะครับ แล้วปกติเราทำอะไรกับกล่องกระดาษลังพวกนั้นครับ
ขายค่ะ
อ๋อไปขายไปทำที่ใส่ปากกาอ่า วันนี้ครับมีไอเดียหนึ่งเนาะมาเสนอให้พวกเรานะครับเผื่อพวกเราจะสนใจนั่นก็คือการเอากระดาษลังนะครับมาทำเป็นที่ใส่รูปนะครับหรือว่ากรอบรูปจากกล่องกระดาษเหลือทิ้งนะครับอ่า สนใจไหมฮะ
สนใจ
อ่าถ้าสนใจแล้วไปดูวิธีทำกันครับ
มาประดิษฐ์ของเหลือใช้ให้เกิดประโยชน์ วันนี้เรามาทำกรอบรูปจากกล่องกระดาษเหลือทิ้งกันค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีกล่องกระดาษเหลือทิ้ง กระดาษสี กระดาษห่อของขวัญเหลือทิ้ง กรรไกร กาว และอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆ วิธีการทำ นำกล่องกระดาษมาตัดขนาดตามต้องการสองแผ่นให้เท่ากัน นำหนึ่งแผ่นมาตัดเป็นกรอบ ตกแต่งด้วยกระดาษสีหรือกระดาษห่อของขวัญตามใจชอบ จากนั้นนำมาประกบกัน ก็จะได้กรอบรูปจากกล่องกระดาษเหลือทิ้งกันแล้วค่ะ
เห็นน้องๆได้รับความรู้และความสนุกกันไปเยอะเลยนะครับพี่ประบูครับวันนี้ในการอบรมครั้งนี้น้องๆได้ประโยชน์อะไรกลับไปบ้างครับ
ครับวันนี้นะครับน้องๆก็ได้เรียนรู้นะครับวิธีการคัดแยกขยะออกเป็นสี่ประเภทนะครับแล้วก็การจัดการขยะด้วยหลักการ สาม อาร์ นะครับรวมไปถึงเรื่องของธนาคารขยะออมทรัพย์นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นการ ให้ความรู้น้องๆเพื่อให้น้องๆเนี่ยฝึกนะครับที่จะช่วยกันลดขยะให้กลายเป็นนิสัยนะครับเพื่อที่โตขึ้นไปเนี่ย น้องๆก็จะสามารถนำความรู้ตรงนี้ไปบอกคนต่อคนอื่นได้นะครับเพื่อให้ ขยะเนี่ยมีปริมาณลดลงเรื่อยๆ
วันนี้นะคะเราก็ได้มาช่วยกันปลูกฝังในเรื่องของการจัดการขยะที่ถูกต้องให้กับน้องๆค่ะ ต้องขอขอบคุณพี่ปลาบูนะคะ ที่มาให้ความรู้กับน้องๆในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ช่วงฐานการเรียนรู้ธนาคารขยะออมทรัพย์ โดยบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชน อยากให้เด็กๆและคนในชุมชน ได้รับความรู้เรื่องของขยะ และการคัดแยกขยะอย่างถูกวิธี จึงขอมอบถังขยะและตาชั่งให้กับทางโรงเรียนไปเลยค่ะ เกมเรียงคำปริศนาเด็กดี
ได้เวลาสนุกและเพลิดเพลินไปกับคำสุภาษิตที่สอดแทรกคุณธรรมและความซื่อสัตย์กันแล้วครับ
กับเกมเรียงคำปริศนาเด็กดีค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปฟังกติกากันเลยค่ะ แบ่งเด็กๆออกเป็นสองทีม ทีมละห้าคน ซึ่งมีบอร์ดภาพคำใบ้สุภาษิตและประโยคคำสุภาษิตที่ไม่ถูกต้อง ให้ผู้เล่นแต่ละทีมต่อแถววิ่งสลับกัน มาเรียงคำให้เป็นประโยคสุภาษิตที่ถูกต้อง ทีมไหนเรียงได้ถูกต้องและครบห้าคำได้ก่อน เป็นฝ่ายชนะค่ะ
เมื่อทุกคนทราบกติกากันเรียบร้อยแล้วเรามาเช็คความพร้อมกันดีกว่าครับสีแดงครับพร้อมไหมครับ
เช็คความพร้อมฝั่งสีชมพูกันบ้างนะคะ สีชมพูพร้อมไหมคะ
ถ้าทั้งสองทีมพร้อมแล้วประจำที่ได้ครับ เริ่มได้ครับไป
เร็วเร็ว
โอ้โหระวังระวังระวัง
หมาหัวก้างหมาหัวก้างถูกต้อง
เข็น โคกขึ้นภูเขาถูกต้อง
มาเร็วมาเร็ว พาย
ย้อมแมวขายถูกต้อง
พายเรือทวนน้ำเก่งมากถูกต้อง มาเร็วมาเร็วเร็ว อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยแกว่งเท้าหาเสี้ยนถูกต้อง
จระเข้ อะไร จระเข้ขวางคลองถูกต้อง
มาเร็วมาเร็วเบาเบาเบา
ทำนาบน หลังโคถูกต้อง
ยังยังไม่ถูก สาวไส้ให้กากินถูกต้อง
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว เล็ก
เร็ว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 หน้าหน้าอะไรหน้าอะไร
พริก อะไรเล็กพริกขี้หนู
หน้าเออ
เรามาสรุปคำกันนะครับสีแดงได้ไปห้าคำเก่งมาก ส่วนสีชมพูได้ไปสี่คำเก่งทั้งสองทีมเลย
ใช่แล้วค่ะ น้องๆทั้งสองทีมเก่งแบบนี้นะคะ ทางรายการมอบผลิตภัณฑ์จากบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชนให้กับทั้งสองทีมไปเลยค่ะ
รับไปเลยครับ เข็นครกขึ้นภูเขาทำงานที่ยากเกินความสามารถของตนต้องใช้ความเพียรพยายามและอดทนมาก
หมาห่วงก้าง คนที่หวงของในสิ่งที่ตนเองไม่มีสิทธิ์ ไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้ว ไม่ต้องการแล้ว แต่ก็กันท่าเพื่อไม่ให้คนอื่นได้ใช้ประโยชน์จากสิ่งนั้น
ย้อมแมวขายการตกแต่งคนหรือของที่ไม่ดีโดยมีเจตนาหลอกลวงให้ผู้อื่นเชื่อว่าดี
พายเรือทวนน้ำ การทำอะไรด้วยความยากลำบาก
จระเข้ขวางคลอง คนที่ชอบทำอะไรขัดขวางผู้อื่นคอยกีดกันไม่ให้ผู้อื่นกระทำการได้อย่างสะดวก
แกว่งเท้าหาเสี้ยน คนที่ชอบรนหาที่ หาเรื่องใส่ตัว ไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่นโดยไม่จำเป็น จนตัวเองได้รับความเดือดร้อน
ทำนาบนหลังคน คนที่เห็นแก่ได้หาผลประโยชน์ใส่ตนเองโดยใช้วิธีเบียดเบียนขูดรีดเอารัดเอาเปรียบผู้อื่น
สาวไส้ให้กากิน การนำความลับหรือเรื่องไม่ดีของตนเอง ญาติพี่น้องคนรอบข้างไปเล่าให้คนอื่นฟัง
เล็กพริกขี้หนูตัวเล็กแต่ไม่ธรรมดามีความสามารถมาก
หน้าไหว้หลังหลอก คนที่มีพฤติกรรมต่อหน้าเราอย่างหนึ่ง แต่ลับหลังเรากลับทำอีกอย่างหนึ่ง
คุณคิดว่าเด็กไทย รู้จักคำว่าซื่อสัตย์ไหม
ไม่ออกรู้จักครับ
รู้จักครับ เออ รู้จักค่ะ
และความซื่อสัตย์คืออะไร
มีความอดทน ไม่โกหก
แบบต้องบอกความจริงกับแบบทุกๆคนนะครับ
การทำความดีไม่โกงครับ
ไม่ไปขโมยของคนอื่น พูดจริงทำจริง
ไม่โกหกตัวเองครับ
ทำตามที่พูดไว้
ไม่หลอกลวงคนอื่นแล้วก็ไม่คิดทรยศค่ะ
กล้าพูดในสิ่งที่เราทำค่ะ ทำที่ตัวเองสัญญาไว้ค่ะ
ห้ามลอกเพื่อนแบบไม่หลอกคนแล้วแบบ พูดความจริง
เด็กไร้เดียงสายังรู้จักความซื่อสัตย์ แล้วผู้ใหญ่อย่างเราล่ะ ซื่อสัตย์เพื่อชาติ
การล่าช้ามิได้หมายความว่าเป็นผู้ล้าหลัง อย่ารีบร้อน เพราะกลัวว่าจะล้าหลังคู่แข่ง ควรพิจารณาด้วยความรอบคอบ จะได้ไม่ผิดพลาด
ช่วงเมนูเด็กดี
ถึงเวลาความอร่อยกับช่วงเมนูเด็กดีจากบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชนแล้วครับ
เมนูของเราวันนี้นะคะ ก็คือเมนูบะหมี่ซื่อสัตย์ซุปไก่ค่ะ ตอนนี้วัตถุดิบของเราก็พร้อมแล้วนะคะ มาลงมือทำอาหารกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะลวกเส้นบะหมี่ซื่อสัตย์ที่ไม่มีผงชูรสของเราในน้ำเดือดค่ะ ลวก สองถึงสาม นาทีนะคะ เราจะได้เส้นที่เหนียวนุ่มน่ารับประทานค่ะ
ตั้งน้ำให้เดือดก่อน ใส่น่องไก่ลงไปแล้วต้มให้สุก
จากนั้นใส่แครอท มันฝรั่ง หอมใหญ่ มะเขือเทศ แล้วต้มให้สุกค่ะ
ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวสูตรโซเดียมต่ำ พริกไทย และตามด้วยใบขึ้นช่าย
จากนั้นตักน้ำซุปไก่ราดบนบะหมี่ซื่อสัตย์ค่ะ
เพิ่มความอร่อยด้วยปลากระป๋องซื่อสัตย์ชิ้นโตๆ ปลากระป๋องที่เต็มไปด้วยวิตามิน แร่ธาตุและแคลเซียมสูง
ได้แล้วค่ะ บะหมี่ซื่อสัตย์ซุปไก่ของเรา
พี่อ๋อมพร้อมไปเสิร์ฟความอร่อยให้กับน้องๆกันเลยไหมครับ
พร้อมค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยครับ น้องๆครับ เมนูบะหมี่ซื่อสัตย์ซุปไก่ของเราวันนี้อร่อยไหมครับ
น้องๆ โรงเรียนวัดครุนอก สาอาจดิษฐเจริญวิทยาคาร จังหวัดสมุทรปราการ เป็นทั้งเด็กดีเด็กเก่งแบบนี้ก็ทำให้พวกเรามีความสุขมากๆค่ะ เราเลยอยากส่งต่อความสุขให้กับน้องๆ ด้วยการมอบผลิตภัณฑ์ซื่อสัตย์เยลลี่ลิเทสและอุปกรณ์กีฬาจากเมลเทนซึ่งเป็นอุปกรณ์กีฬาที่ใช้ในการแข่งขันระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นบาสเกตบอลโลก ฟุตบอลยูโรปาลีก และกีฬาโอลิมปิก เพื่อให้น้องๆ ได้สนุกและมีความสุขกับการออกกำลังกาย เพื่อสุขภาพที่แข็งแรง พร้อมถังขยะแยกประเภทให้กับน้องๆ ไปเลยค่ะ
และขอมอบเกียรติบัตรนี้นะครับเพื่อแสดงว่าโรงเรียนแห่งนี้ได้ส่งเสริมการปลูกฝังให้น้องๆเยาวชนไทยได้เห็นคุณค่าของการทำความดีมีความซื่อสัตย์เพื่อสร้างวัฒนธรรมที่ดีให้กับสังคมไทยครับ
และโรงเรียนไหนนะคะที่มีน้องๆที่ทำความดีซื่อสัตย์แบบนี้ค่ะ ส่งเรื่องราวดีๆมาได้ที่ Facebook ซื่อสัตย์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ค่ะ รายการสหพัฒน์ให้น้องตอนยอดมนุษย์ตัวจิ๋ว Little Hero ปี เก้า พร้อมสนับสนุนเด็กดีมีคุณธรรมมีความซื่อสัตย์เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆทุกคนได้ทำความดีกันต่อไปค่ะ
ในสัปดาห์หน้าสหพัฒน์ให้น้องจะไปมอบความสุขให้กับน้องๆในโรงเรียนไหนและจะไปเจอเด็กดีในเรื่องอะไรติดตามชมกันให้ได้นะครับ
สำหรับวันนี้พวกเราทุกคนขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ